สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ
ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หกแถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถว ตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้าย ของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวด ต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็น เป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเรา จะเช็คว่า วันที่สิบหกเดือนสาม เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่า เลขหกเนี่ย จะใช่เลขดับ ตามหลักที่เรา จะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบ มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักสิบบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกันสามสูตรนะครับก็จะได้เลขดับสามเลข แต่ละสูตร เข้ามาแล้วห้าสิบเก้างวดติดต่อกัน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่หก บวกด้วยแถวที่เก้าและบวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบนนะครับเอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกสาม ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสาม แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์เป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกก็จะได้เลขดับหก เลขท้ายสองตัวบนออกสามแปด หกไม่ตรงกับสามนะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองที่สิบหกมีนาคมได้ดับศูนย์ก็ไม่ตรงกับสี่นะครับ งวดที่สาม แปดก็ไม่ตรงกับเก้า หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ ตัวเลขฝั่งซ้ายสีน้ำตาลเข้มจะต้องไม่ตรงกับตัวเลขฝั่งขวาสีเขียวเข้มนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้า ถึงงวดที่สามสิบหก หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงงวดที่ห้าสิบเก้า งวดสุดท้ายที่ผ่านมาคืองวดที่สิบหกกันยายนได้เลขดับหก เลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์สาม หกไม่ตรงกับศูนย์นะครับ ดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกกันยายนงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบก็จะได้เลขดับศูนย์ ดังนั้นสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับได้แก่เลขศูนย์นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง แปดสิบ เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกัน และบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง หก ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่นและกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้และยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี และ ดี ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายรสชาติอร่อยรับประทานง่ายพกพาสะดวกจึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่แปด บวกด้วยแถวที่สิบสี่ บวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด และบวกด้วยแถวที่ยี่สิบสองครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบนนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังเลยนะครับตั้งแต่งวดแรกวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกสามได้เลขดับคือเลขเจ็ด เลขท้ายสองตัวบนออกสาม แปด เจ็ดก็ไม่ตรงกับสามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สิบสาม ถึงงวดที่ยี่สิบสี่ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้า ถึงงวดที่สามสิบหก หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ด ถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงงวดที่ห้าสิบเก้า งวดล่าสุดที่ผ่านมางวดที่สิบหกกันยายนเราได้เลขดับเก้าเลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์ สาม เก้าก็ไม่ตรงกับศูนย์นะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกันเอามาดูนะครับสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกเดือนกันยายนงวดล่าสุดที่ผ่านมา สามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสามก็จะได้เลขดับสามดังนั้นสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับได้แก่เลขสามนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
พี่ป้องนะครับพี่ป้องณวัฒน์เองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
ต่อไปเป็นสูตรที่สามใช้แถวที่หก บวกด้วยแถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่แปด บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด และบวกด้วยแถวที่สิบห้าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบนนะครับ เริ่มตั้งแต่งวดที่หนึ่งมีนาคมปีหกสามได้เลขดับคือเลขห้าเลขท้ายสองตัวบนออกสาม แปด ห้าก็ไม่ตรงกับสามนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสองนะครับ หน้านี้งวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ หน้านี้งวดที่ยี่สิบห้า ถึงงวดที่สามสิบหก หน้านี้งวดที่สามสิบเจ็ด ถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้งวดที่สี่สิบเก้า ถึงงวดที่ห้าสิบเก้า งวดล่าสุดที่ผ่านมางวดที่สิบหกกันยายนได้เลขดับแปดเลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์ สาม แปดก็ไม่ตรงกับศูนย์นะครับ ดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้จะได้เลขดับได้แก่เลขอะไรนะครับสำหรับงวดนี้ก็จะใช้ผลของงวดที่สิบหกกันยายนงวดล่าสุดที่ผ่านมา สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าก็จะได้เลขดับห้า ดังนั้นสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบนได้แก่เลขห้านะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับปักหลักสิบบนที่ได้ทั้งสามเลขนี้ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บน Line ได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปดหนึ่งสอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกสองทางนี้ก็สามารถเข้าไปคลิกที่ลิงก์ในคำที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อผมลงคลิปใหม่ๆผมก็จะได้แจ้งแจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบทางไลน์นะครับ ก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ